One, two, three, come on!
หนุ่มโรงงานตีเบ็ดนะคะ น้ำลึกปะลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
น้ำประกงครับ
บางปงหรือบางค้า เอาเหรอ
สวัสดีครับนาทุกท่านนักตกปลาชมรมนักตกปลา ทุกท่าน แล้วก็คนที่ชอบตกปลานะครับ สำหรับวันนี้เรามาหมายแม่น้ำบางปะกงนะครับ อยู่ท่าบางคานะครับ นี่ครับ หลังจากลงเบ็ดแล้วนะครับเอามา3 คันครับวันนี้ เหยื่อของเราก็เป็นเหยื่อกุ้งนะครับ
จะเป็นเหยื่อเราหรือเหยื่อปลาเรียบร้อยค่ะ
เป็นเหยื่อกุ้งนะครับ กุ้งเป็นนะครับไม่ใช่กุ้งตาย ครับ อันนี้เอามา เยอะพอสมควรนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับนะครับ อากาศก็ดี ผักตบก็น้ำขึ้นน้ำลง
ผักเยอะก็เยอะ
เป็นเรื่องธรรมชาติเลยครับ นี่ครับนะครับ นี่ครับเอาเบ็ดลงไป3 คันนะครับ นี่นะครับ น้องอังเปาก็มาครับน้องอังเปาครับน้องอังเปาอยู่นู่นครับน้องอังเปาสวัสดีหน่อย สวัสดีครับ ไอ้เคียงก็อยู่หัวนู่นครับ มากัน5 คนนะครับ วันนี้ครับ แม่น้ำบางปะกงท่าบางค้านะครับ นี่ครับไม้ครับ รอชมกันครับนะครับ
แรกเมื่อกี้กระตุกค่ะนั่นไงใช่ไหมโอ้หรือดีเดิน เมื่อกี้มันกระตุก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 มันหย่อนเมื่อกี้มันหย่อนแล้วมันกระตึง
คันไหนคันเนี่ย
คันแรกนั่นแหละ
นี่เหรอ
เออ แล้วมันไขว้แล้วนะ
วิ่งวิ่ง
เออมันเป็นแบบนี้แหละเมื่อกี้ ลองไหม
ฝั่งนู้นน่ะ
นะเชนได้แล้ว
ไปดูเชนไป
ไปดูนะเชนค่ะ ไปดูนะเชนค่ะ <laughs> สาวแม่บ้าน ดีดูด้วยเบ็ดอ่ะ โอ้ยปลานิ่นสวย
หลุดดีนะแต่คุบทัน
<laughs> ดูไซส์ค่ะ
ห้าด้วยลิงห้าด้วย
ไซส์ค่ะไซส์ค่ะ
แม่น้ำบางปะกงนะครับ
แม่น้ำบางปะกงนะคะตัวสวยๆเลยค่ะ
หน้าบางค่าอะไรบางค้า
ตัวสวยค่ะสีชมพูโอ่งโต่งเลยค่ะ หางจะขาดๆหน่อยนะคะปลาใหญ่รัด งับเงียบเงียบ ลุ้นกันค่ะ มันคืออะไรนะเชนนะเชนได้แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าปลาอะไร <laughs> ปลาบู
ปูมัน
ปูคือ
ปูปลาบู เขาเรียกปูปลาบูอ่ะ
อุกอุก
อุ๊ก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  มันมีหนามนะเห็นไหม
ค่ะมันตอดไหมเนี่ย
ก็ตอด กระดุกกระดุก เราก็ดุกกระดุก เราก็ดูถ้ามันซ้ำกระดุกกระดุกเราก็งัดเลย
มันลองอุกอุก
ว้าวมันกัด
แล้วมันกินได้ไหมเนี่ยนายเชน
ไม่แน่ใจ
ปล่อย เบามากค่ะ
แล้วครับ ในบ้านสายหา ลุยเลยครับตอนนี้
อยากหมุนค่ะ ยังกับปุ๋ยนุ่นค่ะ หมดแล้ว
อ่ะ เอาขึ้นไหมเกาะเลยนี่
มันมีกี่ตัว
เออตัวเดียว
เอามีสองตัว
เกาะเลย เร็วๆ
เกี่ยวตรงไหนอะ
เกี่ยวเลย ไม่ต้องออก
ปาด ตาเบ็ดนะคะ เกี่ยวใช่เหรอ เกี่ยวตรงไหน
กดเข้ามาหาอินเนี่ย
เนี่ยเหรอ
ไป
เนี่ยเหรอ เดียว
ตีเลย
อันตราย
ตี
ไปไหนเนาะ ระวังตานะคะระวังตานะคะ
เออนั่นละ
บอกแล้ว
โอเคครับรอชมกันต่อครับ
ไอเชนมาอีกแล้วค่ะ
โอ้โหครับ เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่น
บอกปะอุก
เอาตอนลากไหมล่ะ
ได้แล้ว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 
ตีซ้ำไปเนี่ย
ไหนคะไหนคะ ดูหน่อย
ตัวงี้เหรอ
ก็ขยงเดี๋ยวมันยักเอาเด้อ
นี่ครับปลาอุกครับปลาอุก
เหยื่อกุ้ง
ปลานักเลงปลา นักเลงเลยนะ
ฝีมือเจ้าถิ่นนะครับพระเชนครับ ลุ่มแม่น้ำบางปะกงนะครับ โอเค ครับนะเห็นเรือไหมครับ เรือนี่คือ มีเบ็ดด้วยนะครับ 3-4 ลำ นะครับลำหนึ่ง จะไกลหน่อยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับลำหนึ่ง3 ลำครับ นี่ก็จะเป็น ไตเรือพาไปตกปลาครับนะครับ หมายไหนไม่รู้ครับ แบก ผักตบชวาไปนะครับ เบ็ดเต็มลำเรือเลยครับ นะครับ น้องเชนก็นั่งจออยู่เรื่อยๆครับ ผมก็อยู่นี่ครับ อยู่คนละฝั่งกันนะครับ นี่ครับ ดูสาวแม่บ้านครับได้แผลแล้วครับ นี่นะ นี่ครับแผลครับ ปลาอุกทิ่มเข้าไปครับ อันตรายนะครับปลาอุกครับมันจะคล้ายๆปลาขยงนะครับ บรรยากาศดีครับนะครับ หมายเนี่ย ยังนิ่งอยู่นะครับ เหยื่อกุ้งเป็นนะครับ ผักตบชวาก็มีเยอะครับไหลเรื่อยๆน้ำขึ้นน้ำลง แต่ก็ยังตกได้นะครับ รอชมครับนะครับ น่าจะมีตัวไหมวันนี้
กระตุกอยู่บ่ เป็นยังไง ฮะ สีมัวมัวสักหน่อยค่ะ มืด เป็นไงคะ
เป็นเบา
เรียบร้อย
โดนกัดหัวอย่างเงี้ยนะเคนกัดหาง
เซ็งค่ะเซ็ง
วัดไม่ทันครับนะ ทำไมครับ
ไม่รู้จังหวะค่ะ มันง่ายเองบ่คะเรื่องไหนเหมือนลากๆค่ะ ลากบ่คะ ไอ้น้องลองดึงดู <laughs> ไปยังค่ะว้ายปลาลอยฟ้าค่ะ ปลาเฮ้ย
คนแถวนี้เขาเจ้าเอิ้นปลาบูรื่น
โอเคค่ะนุ่มโรงงานเหรอคะ นั่งไหนคะนุ่มโรงงาน ติดเหรอคะ ตามไปบ้าน โก้งโค้งน้องติดต่อปะคะ อยู่ปะ โอ้ มาดึงโลด
เข้าตัวเหรอนะคิน
One, two, three, come on!
นี่นอนนี่นอน
ว่าแต่เล่นโทรศัพท์ เจ็บ
ดูมันหนีบค่ะ
กุ้งแม่น้ำแท้ๆครับตอนนี้ครับ
อย่าเจ็บ อุ้ยมดแดงก็กัด
จับคนละคีบ หูตัวเบลเลอร์ค่ะ
นี่
โชว์แม่น้ำพร้อมลิงแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำ
นี่ค่ะ
ดูนี่ฝีมือล้วนๆ
ตัวผู้ด้วย
ตัวผู้ด้วยค่ะ
นี่คือเบ็ดนะคะ
เราก็ว่าอะไรมันลากๆนิ้ง
บอติดอันนั้น
โอเคคร
นี่เบ็ดมันติดัอันผักปอดผักตบ
บ
ค่ะแล้วลุ้นกันใหม่ค่ะ
กุ้งหนีบมือด้วยเจ็บ
ค่ะคลิปนี้เท่ากับพอแล้วค่ะค่ำแล้ว หนุ่มโรงงานกำลังเสียวปลาขึ้นค่ะ
ปลาแม่น้ำค่ะ
ปลาแม่น้ำ
ฝีมือจริงหลิวล้วนๆ
นี่นะครับป่าครับ
ระวังมันปักมือนะฮะ
นี่นุ่มโรงงานบ่อยากโดดนะครับป่าแม่น้ำครับมีตะเคียนในป่าปลาอุก3 ตัว ปลาอุก3 ตัว ตอนนั้นชิงหลิวป้ากับแม่บ้านนะครับ ข้างริม มีกุ้งด้วยครับป้าได้กุ้ง ตัวหนึ่ง
กุ้งใหญ่มาก
นี่นะครับวิวครับค่ำแล้วครับ
ผู้สนับสนุนรักอย่างเป็นทางการ
ดูวิวครับ นี่ครับ วันนี้สาวโอ้ยแม่บ้านพอได้ครับแต่หนุ่มโรงงานไม่ได้สักตัวเลยครับวันนี้
<laughs> ตอดค่ะแต่วัดไม่ติด
แม่น้ำบางปะกงนะครับนี่ครับ วิวสวยนะครับ
เอาเริ่มมืดแล้วนะคะ
ผักตบก็ยังวิ่งเหมือนเดิมนะครับนะ ผักตบยังวิ่งเหมือนเดิมนะครับ ไม้นี้ ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับนะ
คนไม่หมานเองค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ วันนี้เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ครับ คราวหน้าครับ วันนี้ไม่หมานเลยครับไม่ได้ตัวสักตัวครับวันนี้ได้แต่ชิงหลิวน้อย แม่บ้านกับป้ากับน้าเชนนะครับปลาอุก3 ตัว ครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนักสู้คนละเขาหนุ่มโรงงานครับ
ฝากไว้ซ้ำนี่
สวัสดีครับ ดูวิวกันต่อเลยครับ ไม้สวยเดี๋ยว ปลาใหญ่ไม่เข้าครับวันนี้
พี่ตกปลายิ่งสวยค่ะ ถ้าได้น้ำชาเย็นๆแล้วโหสุดๆ
เห็นไหมครับ